คลิปนี้สนับสนุนโดย SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ สนใจซื้อขายรถมือสองต้อง SIA สยามอินเตอร์การประมูล ก็เปิดตัวกันไปแล้วนะครับสำหรับ Honda Vario 160 หรือถ้าขายในไทยเนี่ยก็คงต้องเรียกว่า Honda Click 160 แม้ว่าณวันนี้จะยังไม่เข้ามาขายในไทยนะครับ แต่หลายๆคนก็คาดว่ามันน่าจะมาอย่างแน่นอน ซึ่งสเปคตัวรถหลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีแล้วนะครับ เพราะว่าหลายๆสื่อก็ประโคมข่าวเรื่องนี้กัน เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่ทราบเนี่ยก็ฟังจากผมพูดก็ได้นะครับส่วนรถเนี่ยจะมากับเครื่องยนต์ 157 cc Single Overhead Camshaft 4 วาล์วให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 15.4 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 13.8 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที จากที่เห็นข้อมูลมาก็มีหลายๆคนมั่นใจนะครับว่าเครื่องยนต์ของเจ้า vario 160 เนี่ยมันคือเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ pcx160 นั่นเอง ที่แน่ๆเลยก็คือลูกสูบเนี่ยของ pcx160 อย่างแน่นอนนะ และจากที่เปรียบเทียบเรื่องแรงม้าและแรงบิดนะครับ vario 160 เนี่ยจะทำได้น้อยกว่า pcx160 อยู่นิดนึงนะ หลังจากช่วงเวลาที่ vario 160 เปิดตัวก็มีหลายๆคนออกมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของการเปรียบเทียบตัวรถนะครับว่าเจ้า vario 160 หรือว่าเจ้า Click 160 เนี่ยมันเทียบกับรุ่นไหนได้บ้าง มันดีกว่าหรือเปล่าหรือมันแย่กว่าก็มีการพูดคุยกันหลากหลายรุ่นเลย และรุ่นที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกันเยอะที่สุดนะครับ นั่นก็คือ Yamaha Aerox 155cc นั่นเอง ด้วยเหตุผลที่ว่าราคาของตัวรถใกล้เคียงกัน และคลาสของตัวรถเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่ในคลาสเดียวกันนะครับ แม้ว่าทาง vario 160 เนี่ยอาจจะมีราคาถูกกว่าเล็กน้อย ซึ่งราคาที่เปิดตัวในอินโดนีเซียนะครับจะมีราคาอยู่ที่ 25,800,000 รูเปียนั่นเอง ก็ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับจะอยู่ประมาณ 59,800 บาทนะครับสำหรับราคานี้เนี่ยจะเป็นราคารุ่นเริ่มต้นนะครับเป็นรุ่น CBS หรือว่ารุ่นที่เป็น Combine Brake นั่นเองส่วนรุ่นที่เป็น ABS นะครับก็จะมีราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับจะอยู่ที่ 28,500,000 รูเปีย หรือถ้าเป็นเงินไทยเนี่ยจะอยู่ประมาณ 66,000 บาท ก็เรียกได้ว่าเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับ Aerox 155 นะครับคือผมคิดว่าถ้าเข้าไทยเนี่ยราคาน่าจะสูงกว่าที่ขายในอินโดนีเซียแหละ คือน่าจะขึ้นมาเล็กน้อยนะครับคิดว่าตัว ABS เนี่ยน่าจะมีราคาแตะๆ 70,000 บาท แล้วก็ตัว Standard เนี่ยอาจจะมีราคาที่ประมาณ 60,000 กลางๆนะครับก็เป็นว่ารอลุ้นเรื่องราคาแล้วกันนะครับว่าจะมาที่ประมาณเท่าไหร่ แต่ถ้ามาสูงมากเกินไปนะครับแล้วก็โดน dealer หน้าร้านบวกไปอีกเนี่ยมันก็จะมีราคาใกล้เคียงกับ Aerox 155 ที่วางขายอยู่ตอนนี้มากเกินไปนะครับจริงๆคู่แข่งสายตรงของ Honda Click เนี่ยมันดูเหมือนจะไม่ใช่ Aerox 155 ด้วยซ้ำเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย Honda Click จะโดนเปรียบเทียบกับ GT 125 นะครับซึ่งก็เป็นรถที่มีลักษณะใกล้เคียงกันราคาที่ไม่ได้ห่างกันมาก โดยในช่วงเวลานั้นก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Honda Click เนี่ยตบ GT สกลิ้งเลยนะครับ เพราะว่า Honda Click เนี่ยมีอะไรหลายอย่างที่น่าซื้อมากกว่านะครับ แม้ว่า GT 125 จะมีราคาที่ถูกกว่า Click 125 แต่หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะซื้อคลิก125 มากกว่าด้วยรูปลักษณ์ของตัวรถด้วยชื่อชั้นของแบรนด์และก็ด้วยชื่อรุ่นนะครับเพราะว่า Honda Click เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่สานต่อตำนานมาอย่างเนิ่นนานต่างกับเจ้า GT 125 ที่ชื่อของมันเนี่ยไม่คุ้นเคยเอาซะเลยทั้งที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานตัวรถมันก็คือ Yamaha Mio นั่นแหละครับแต่ก็มีหลายๆท่านที่ไม่ได้ไว้ใจนะครับก็หันไปซื้อคลิก125 ที่ดูน่าไว้ใจมากกว่าและเวลาผ่านไปได้สักพักนะครับทาง Yamaha เนี่ยก็ดูเหมือนจะมีแผนแก้เกมนะครับโดยมีการนำรถสกูตเตอร์ 155cc เข้ามาขายในตลาดเมืองไทยนั่นก็คือ Yamaha Aerox 155 นั่นเองโดยตอนนั้นเนี่ยรูปลักษณ์ของ Aerox 155 เรียกได้ว่าเป็นรูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ตมากๆนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ให้ความสนใจนะครับจน Aerox 155 เนี่ยติดตลาดนะทั้งที่ว่าเป็นรถที่แบบมาใหม่อ่ะคือมันเป็นชื่อรุ่นที่ไม่คุ้นเคยแต่หลายๆคนเนี่ยก็ยอมเปิดใจกับดีไซน์ตัวรถที่สวยงามแล้วก็ราคาที่ไม่ได้แพงแถมออปชั่นเนี่ยยังเรียกได้ว่าคุ้มมากๆตอนนั้นเนี่ย Aerox 155 เกลื่อนถนนเลยนะครับส่วน Honda Click 125 ก็เริ่มเลือนหายไปเพราะหลายๆคนเนี่ยก็เลือกที่จะขยับไป 155cc มากกว่านะครับจนทำให้ Honda เนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงและก็จัดคลิกรุ่นใหม่มาให้คนไทยได้ใช้กันในปี 2018 นั่นเองโดยตอนนั้นเนี่ยจะเปิดตัวเป็น 2 รุ่นนะครับเป็น 125i แล้วก็ 150i โดยทั้ง 2 รุ่นนะครับ 125 แล้วก็ 150 เนี่ยจะมีดีไซน์หน้าตาที่เหมือนกันมากๆนะยกเว้นล้อแม็กนะครับที่เห็นความต่างได้ว่ามันจะเป็นคนละลายกันเอาเป็นว่าก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับจากที่ผมเห็นคือหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้เลือกใช้ 150i เป็นหลักเพราะว่าดีไซน์หน้าตาก็เหมือนกันแถมในเรื่องของความเร็วเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับกับราคาที่เพิ่มมาอีกประมาณ 10,000 บาทเนี่ยก็เลยทำให้หลายๆคนตัดสินใจที่จะไม่ได้เพิ่มไป 150i นะคือคนที่เขาจะซื้อคลิกเนี่ยก็ยังเลือกซื้อคลิก 125i มากกว่าจนถึงวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็มองว่าคลิก 150i เป็นรถทางเลือกไปแล้วเพราะว่าถ้าจะตัดสินใจซื้อค่ายเจ้าตลาด 150cc เนี่ยก็คงหันมองไม่ PCX ก็ ADV ไปเลยแต่หลังการเปิดตัวคลิก 160 ก็ไม่แน่นะครับว่ากระแสของคลิกเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งเพราะว่า vario หรือคลิก 160 เนี่ยก็มีอะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกน่าใช้น่าจับต้องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของดีไซน์ตัวรถเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบมากๆคือมันมีหน้าตาตัวรถที่ดูแบบใหญ่ขึ้นแน่นขึ้นกว่าคลิก 150 อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับคือการออกแบบด้านหน้าเนี่ยดูสวยขึ้นสำหรับตัวผมนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวรถเนี่ยมันดูสมส่วนขึ้นมากคือมันดูน่าใช้มากขึ้นนั่นแหละส่วนเรื่องแนวการแต่งเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นรถที่แต่งสวยคันหนึ่งเลยนะครับแค่มองเห็นตัวรถเนี่ยก็รู้แล้วนะครับว่าจะแต่งอะไรได้บ้างและถ้าหากจะนำมาเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นของค่ายอื่นเนี่ยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปรียบเทียบอะไรนอกจาก Aerox 155 คือหลายๆคนก็บอกว่าให้เปรียบเทียบกับ GT 125 หรือว่าเปรียบเทียบกับ Lexi 125 สิ คือแค่คิดเนี่ยก็เห็นความต่างแล้วนะครับว่าไอ้พวก Lexi GT เนี่ยมันจะเอาอะไรมาสู้กับ Click 160 ได้ แต่ถ้านำมาเปรียบเทียบกับ Aerox 155 เนี่ยแม้ว่า Aerox 155 จะมีราคาที่สูงกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย vario 160 หรือว่า Click 160 เนี่ยก็แอบมีข้อดีกว่าเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกหลังที่ให้มาจากโรงงานนะครับ ทาง Aerox เนี่ยก็ไม่มีให้นะครับ คือด้านหลังจะเป็นดรัมเบรก ถ้าอยากได้ดิสเบรกเนี่ยก็ต้องหามาใส่เองก็เสียค่าช่างค่าแปลงไป แถมเวลาเปลี่ยนผ้าเบรกหลังของ Aerox เนี่ยก็เรียกได้ว่าถอดเยอะถอดแยะนะ เอาเป็นว่าเปลี่ยนยากจนน่ารำคาญกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Aerox 155 ถ้าให้เป็นดิสหลังมาแบบเจ้า vario หรือว่า Click 160 เนี่ยยังไงก็ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับอีกส่วนหนึ่งที่มองเห็นนะครับว่าดีกว่า Aerox 155 แน่นอนก็คือเรื่องของ CC นั่นเอง ซึ่งให้มา 160 cc นะครับ แม้ว่าจะมาแบบไม่ได้เต็มจำนวนนะครับ มา 157 cc เนี่ย แต่มันก็มากกว่า Aerox อย่างเห็นได้ชัดนะครับ และมันจะรู้สึกดีกว่าตอนที่ซื้อพรบนะครับ เพราะว่าพรบของรถเกิน 150 cc เนี่ยมันค่อนข้างจะแพงนะ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเป็นรถ 160 cc ก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็เกินมาเยอะอยู่นะ มันไม่เหมือนกับรถ 155 cc นะครับ ที่เกินมาแค่ 5 cc เนี่ยก็ต้องเสียเพิ่มอีกตั้งหลายร้อย และอีกส่วนหนึ่งที่น่าจะเป็นข้อดีได้นะครับคือตรงที่วางเท้านั่นเอง ซึ่งคลิก160เนี่ยก็น่าจะมีที่วางเท้าที่กว้างกว่าอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า Aerox 155 จะวางถังน้ำมันไว้ตรงกลางระหว่างขานะครับ ก็จะทำให้มีที่เหยียบน้อยลง หรืออย่างเวลาเราต้องวางสัมภาระไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นโต๊ะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย คลิก160เนี่ยก็จะมีที่วางมากกว่า Aerox 155 อย่างแน่นอนอีกหนึ่งข้อดีของคลิก160 นะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของคนซ้อนที่ขึ้นง่ายกว่า Aerox 155 cc นะ จากที่ดูส่วนสูงแล้วก็การออกแบบเบาะหลังของตัวรถแล้วนะครับ อันนี้คาดว่ายังไงยังไงก็จะนั่งสบายกว่า Aerox อย่างแน่นอน และอีกข้อดีที่ vario หรือ Click160 มีมาให้ก็คือเรื่องของกุญแจ Keyless นั่นเองโดยทาง Honda Click 160 เนี่ยน่าจะมีมาให้ตั้งแต่ตัว Standard หรือตัวเริ่มต้นเลยนะครับ โดยตรงนี้ทาง Yamaha ไม่มีมาให้ในตัว Standard นะครับ คือถ้าอยากได้ก็ต้องไปเอาตัว ABS ที่แพงกว่ากันประมาณ 10,000 บาท แล้วก็มาถึงข้อพิจารณาของ Honda Vario หรือว่า Honda Click 160 กันบ้างนะครับซึ่งกล่องเก็บของใต้เบาะหรือที่เราเรียกกันว่า U-Box เนี่ยรุ่นนี้ค่อนข้างจะเล็กกว่า Aerox พอสมควรนะครับ เพราะว่าถังน้ำมันเนี่ยถูกวางไว้ที่ใต้เบาะ มันเลยต้องแบ่งพื้นที่ให้ถังน้ำมันนะครับแทนที่จะเป็นกล่องเก็บของแบบเต็มๆไปเลย และในเรื่องของถังน้ำมันเนี่ยก็ถูกวางไว้ใต้เบาะนะครับ เวลาที่เราจะต้องเติมน้ำมันเนี่ยก็จะต้องลงมาจากรถแล้วก็เปิดเบาะ ตรงนี้อาจจะไม่สะดวกสำหรับบางท่านนะครับ โดยเฉพาะคนที่แบบมีอะไรวางอยู่ด้านหลังรถนะครับ เอาเป็นว่าสาย food หรือว่าสาย Delivery เนี่ยอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ เพราะว่าต้องยกกล่องลงก่อนหรือว่าอาจจะลำบากกว่าเดิมนั่นแหละ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับว่าจะใช้รถแนวไหน ส่วนจุดพิจารณาอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของโช้คหลังนั่นเอง ซึ่ง vario หรือว่า Click160 เนี่ยจะเป็นโช้คเดี่ยวด้านหลังนะครับ ส่วน Aerox 155 จะเป็นโช้คหลังคู่ ตรงนี้สำหรับคนที่ซีเรียสเนี่ยก็น่าจะมีผลอยู่นะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายแปลงหรือว่าสายประดิษฐ์ประดอยเนี่ยก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ ถ้าอยากได้โช้คคู่ก็แปลงใส่มันซะเลย มันทำได้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนที่ขับคลิก150เขาทำกัน อีกจุดพิจารณาหนึ่งอันนี้สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมมองว่าหน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้า vario หรือ Click160 มันดูไม่สวยงามเอาซะเลย คือมันดูเล็กๆกันนะครับ มันเหมือนกับคลิก150ยังไงอย่างนั้น ซึ่งตัวผมมองว่ามันน่าจะใส่มาแบบใหญ่ๆได้แล้วนะครับ เพราะทาง Aerox 155 ยังให้มาใหญ่เริ่มเทิมเลย และยังผูกด้วยเทคโนโลยี Y Connect นะครับ ซึ่งก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ด้วย ซึ่งไอ้เรื่องของมือถือเนี่ยผมไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ ผมอยากได้หน้าปัดใหญ่ๆเท่านั้นเอง รู้สึกว่าแบบอยากให้มันดูเต็มๆ ให้มันดูหรูหรานะ ทาง vario หรือว่า Click160 เนี่ยยังให้มาเหมือนกับ Click150 เลยและจุดพิจารณาสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของวาล์วแปรผันที่ทาง Yamaha มี VVA มาให้แต่ว่าทาง Honda เนี่ยไม่มีนะ แต่ว่าไอ้จุดนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ดีสำหรับบางท่านก็ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบความประหยัดเนี่ยยังไงมันก็ไม่ดีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเจ้าระบบ VVA เนี่ยมันกินน้ำมันนะครับเวลามันเปิดทีเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นระบบสูบน้ำมันดีๆนั่นแหละแต่ในเรื่องของอัตราเร่ง VVA ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์นะครับเวลาเร่งแซงหรือว่าเวลาจะใช้ความเร็วเนี่ยผมคิดว่ามันโอเคมากๆซึ่งตัวผมได้ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะติดใจรถ VVA นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดพิจารณาก็ได้หรือว่าเป็นข้อดีก็ได้นะครับก็ลองมองต่างมุมกันไปสุดท้ายนี้ก็ต้องบอกนะครับว่า vario160 หรือว่า Click160 เนี่ยยังไงมันก็มีราคาที่ถูกกว่า Yamaha Aerox 155 อยู่แล้วนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับว่าจะจัดคันไหน แต่ที่สำคัญเนี่ยมันยังไม่เข้ามานะครับสำหรับเจ้า Click160 อันนี้ก็น่าจะรอสักกุมภามีนานะครับอาจจะได้เห็นตัวจริงกัน ก็ลองสัมผัสตัวจริงกันก่อนนะครับแล้วค่อยมาว่ากันว่าจะดีหรือไม่ดีเนาะแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า vario160 หรือ Click160 ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับก่อนจะจากลากันไปในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ด้วยนะครับหากสนใจประมูลรถเนี่ยก็ต้อง SIA สยามอินเตอร์การประมูลเลยนะสำหรับคลิปนี้ตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ